วันที่27มิถุนายนพุทธศักราช2475แม้ว่าในที่สุดคณะรัษฎรจะประสบความสำเร็จในการบังคับพระมหากษัตริย์ให้รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่คณะรัษฎรได้ร่างขึ้นแต่ความผิดพลาดภายในร่างชั่วคราวฉบับนี้กลับสะท้อนให้เห็นความแตกแยกทางความคิดภายในคณะรัษฎรที่ซ่อนเร้นระหว่างกันแม้ว่าการปฏิวัติสยาม2475จะได้รับอิทธิพลเรียนแบบปฏิวัติฝรั่งเศสของรอแบสปิแ์ โดยหวังผลเพียงจำกัดพระราชอานาจกษัตริย์ให้อยู่ใต้กฎหมายและให้มีระบบสภาเหมือนอังกฤษแต่ผู้นำคณะรัษฎรบางส่วนกลับพยายามให้เกิดรัฐธรรมนูญแบบบอลเชวิคซึ่งจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในเวลาต่อมาสิ่งที่น่าสนใจคือพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช2475ระบุชัดเจนตั้งแต่มาตราหนึ่งว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของรัษฎรทั้งหลายและมาตราสองระบุว่า บุคคลที่สามารถใช้อำนาจแทนประชาชนได้นั้นคือพระมหากษัตริย์สภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมการราษฎรและศาลแม้ว่ามาตรา3จะระบุบางส่วนว่ากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดของประเทศก็ตามแต่ในมาตรา7กลับระบุว่าการกระทําใดๆของกษัตริย์ต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่งผู้ใดลงนามด้วยโดยได้รับความยินยอมของคณะกรรมการราษฎรจึงจะใช้ได้วิฉะนั้นเป็นโมฆะอีกทั้งบางส่วนที่ปรากฏในมาตรา8ระบุว่า ถ้ากษัตริย์ไม่ได้ประกาศให้ใช้พระราชบัญญัตินั้นโดยแสดงเหตุผลที่ไม่ยอมทรงลงพระนามก็มีอำนาจส่งพระราชบัญญัตินั้นคืนมายังสภาเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหากกษัตริย์ไม่เห็นพ้องด้วยสภามีอำนาจออกประกาศพระราชบัญญัตินั้นใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ซึ่งจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้บีบบังคับและจำกัดพระราชอำนาจในการตัดสินพระทัยของพระมหากษัตริย์โดยมอบให้คณะผู้ปฏิวัติเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด และโยนบัตเอาไว้กับพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศอย่างไรก็ตามในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนั้นมีแนวทางที่จะวางรากฐานโครงสร้างอำนาจในระยะยาวแบ่งเป็น3สมัยโดยถูกระบุเอาไว้ในมาตรา1ิโดยสรุปว่าสมัยที่1ให้คณะปฏิวัติใช้อำนาจแต่งตั้งผู้แทนรัษฎรชั่วคราวขึ้น70นายเป็นสมาชิกสภาโดยไม่มีการเลือกตั้งเมื่อขึ้นสมัยที่2ภายใน6เดือนสภาผู้แทนรัษฎรจะต้องมีคนสองกลุ่ม ในจำนวนครึ่งต่อครึ่งโดยกลุ่มแรกมาจากการเลือกตั้งผู้แทนรัษฎรจังหวัดละ1คนเป็นตัวแทนของคน1น0 0 0แสนคนแต่กลุ่มที่2คือสมาชิกค,คณะปฏิวัติผู้เป็นสมาชิกในสมัยที่1ต้องมีจํานวนเท่ากับผู้แทนรัศฎรสมัยที่3ส,สมาชิกสภาผู้แทนรัศฎรทั้งหมดต้องมาจาัดก,การเลือกตั้งภายใน10ปีนับแต่วันใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว2475 โดยประชาชนต้องมีการสอบไล่ชั้นประสมศึกษาเพื่อเป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานในการสมัครผู้แทนรัษฎรแม้ว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญฉบับช่วคราว2 4 7 5จะมีแนวทางปฏิรูปชาติที่หวังผลลาพยาวไปถึง10ปีทว่าความเป็นจริงในประวัติศาสตร์นั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้กลับถูกยกเลิกไปในเวลาไม่กี่เดือนแต่ผลพวงของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว2 4 7 5นั้นทําให้คณะปฏิวตัติบางส่วนได้แต่งตั้งตนเองเป็นผู้แทนรัษฎรตั้งแต่สมัยแรกโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งแต่อย่างใด อีกทั้งธรรมนูญฉบับช่วคราวนี้ยังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นดีว่าในเวลานั้นประชาชนภายในชาติยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยที่ดีพอดังนั้นเรื่องข้อกล่าวหาที่ว่าคณะรัษฎรชิงสุขก่อนหามจึงมีข้อความจริงเป็นปรากฏขึ้นในกฎหมายฉบับแรกที่คณะรัษฎรเป็นผู้ร่างขึ้นเองวันที่28มิถุนายนได้มีการประชุมสภาขึ้นเป็นครั้งแรกณนะพระที่นั่งอนันตสมาคม คณะรัษฎรได้แต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรขึ้นจำนวน70นายซึ่งล้วนแต่เป็นสมาชิกคณะรัษฎรที่เคยก่อการปฏิวัติและผู้ที่สนับสนุนคณะรัษฎรโดยไม่มีการถแถลงนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินต่อสภาแต่ได้ถือเอาหลัก6ประการของคณะรัษฎรที่บังคับให้สมาชิกสภาปฏิญาณตนต่อสภาก่อนเข้ารับหน้าที่เป็นนโยบายของรัฐบาลสภาผู้แทนดังกล่าวได้เลือกพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเป็นประธานที่ประชุมสภาผู้แทนรัษฎร ได้มีการเลือกประธานคณะกรรมการรัชดรหรือนายกรัฐมนตรีโดยพระยาพหลนได้เสนอพระนามพระองค์เจ้าบาวรเดชเป็นหัวหน้ารัฐบาลเพราะความใกล้ชิดมาตั้งแต่ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ถูกนายปรีดีสกัดเอาไว้เนื่องจากไม่ไว้ใจเพราะมีจิตใจดำรงความเป็นเจ้านายที่ประชุมจึงปัดตกส่วนนายปรีดีเสนอชื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาโดยไม่มีใครคัดค้านที่ประชุมได้มีมติเลือกพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นประธานคณะกรรมการรัษฎร ซึ่งว่ากันตามจริงการแต่งตั้งตำแหน่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการเลือกกันเองภายในกลุ่มคณะรัษฎรเท่านั้นความพ่ายแพ้ของพระองค์เจ้าบาวรเดชในครั้งนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ได้กลายเป็นเหตุยุ่งยากในเวลาต่อมาส่วนเหตุที่คณะรัษฎรเลือกพระยามาโนปกรณ์นิติธาดานั้นเนื่องจากเห็นว่าประชาชนยังผูกพันต่อพระมหากษัตริย์อยู่มากอีกทั้งไม่เข้าใจะระบบการปกครองใหม่ยากที่จะหักดิบลงได้จึงต้องการให้พระยามาโนปกรณ์นิติธาดา ผู้ซึ่งมีภรรยาเป็นนางสนองพระโอฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพ,พันณีพระบรมราชินีเป็นผู้ประสานรอยร้าวระหว่างคณะรัษฎรกับพระเจ้าอยู่หัวให้บรรเทาลงในวันเดียวกันนั้นได้มีการถกเถียงกันในหมู่ผู้บริหารประเทศว่าการใช้ชื่อคณะกรรมการรัษฎรนั้นจะเหมือนกับสหพันธ์สาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตอรัสเซียช่วงปีคริสตศักราช1920หรือพุทธศักราช2463หหรือไม่แต่นายปรีดีได้คัดค้านอย่างเข้มแข็งและยืนยันที่จะใช้คำนี้ ในทันทีที่ได้รัฐบาลคณะกรรมาการรัษฎรก็เกิดการปฏิรูปกองทัพขนาดใหญ่โดยพระยาทรงสุรเดชเช่นการยกเลิกหน่วยทหารระดับกองทัพกองพลและกรมลงและให้ระดับกองพันขึ้นตรงกับผู้บัญชาการเหล่ายศทางทหารสูงสุดคือพันเอกเท่านั้นทําให้ในพลทั้งหลายในเวลานั้นต่างไม่มีอํานาจและถูกออกจากราชการเรื่องนี้พระยาทรงกล่าวอ้างว่าเป็นการปฏิรูปกองทัพเทียบเท่าสวิตเซอร์แลนด์ ในช่วงเวลาเดียวกันรัฐบาลได้ส่งนายสงวนตุลารักสมาชิกคณะรัษฎรที่เคยไปปิดโรงเรียนสวนกุหลาบกลับไปเยือนสถานศึกษาต่างๆในพระนครเพื่อเผยแพร่แนวคิดเรื่องรัฐทิรัฐธรรมนูญโดยอธิบายให้เห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นของขลังอยู่ในลำดับเดียวกับพระมหากษัตริย์และพระพุทธรูปอีกทั้งได้เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมสมาคมคณะรัษฎรส่วนนายทวีบุญยเกตได้ไปชักชวนคนให้เข้ามาร่วมสมาคมคณะรัษฎรที่วังสารานรม ซึ่งในภายหลังกลายเป็นที่ทําการสมาคมคณะรัษฎรแต่กว่าจะได้ถูกจดทะเบียนเป็นสมาคมคณะรัษฎรจริงๆก็ล่วงเลยไปจนถึงเดือนสิงหาคม2475โดยสมาคมคณะรัษฎรน,นี้มีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์ของคณะรัษฎรเป็นอย่างมากจนถึงเหตุการณ์สงครามกลางเมือง2476สมาคมคณะรัษฎรเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิรูปชาติที่คณะรัษฎรได้เตรียมวางแผนเอาไว้เพื่อใช้เผยแพร่หลัก6ประการของคณะรัษฎร อีกทั้งปฏิวัติวัฒนธรรมและการศึกษาในระดับเยาวชนเช่นการเป็นแม่แรงสําคัญในการจัดงานวาระธรรมนูญในปีต่อๆมาอีกด้านหนึ่งก็เป็นสมาคมที่มีไว้เพื่อใช้เป็นกองกําลังติดอาวุธปราบปรามผู้ไม่หวังดีต่อคณะรัษฎรอีกทั้งยังฉวยโอกาสทําลายสมาคมสามเหลี่ยมและกองกําลังเสือป่าของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6 ตราของสมาคมคณะรัฎรมีลักษณะน่าสนใจเพราะมีสมอคันไถและหนังสืออยู่ตรงกลางโดยมีรวงข้าวล้อมรอบคล้ายกับลักษณะตราแผ่นดินของสาพันธสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตร,รัสเซียช่วงปีคริสตศักราช1920ตรงกับปีพุทธศักราช2463ส่วนชื่อสมาคมคณะรัษฎรนั้นก็ละไม้คล้ายกับสมาคมเพื่อนรัฐธรรมนูญของกลุ่มชากอแบงในเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศส นักวิชาการได้อธิบายถึงรูปแบบของสมาคมคณะรัษฎรไว้ว่าสมาคมคณะรัษฎรไม่เพียงจะเป็นองค์กรใหม่ทางการเมืองแต่จะยังมีกําลังพลเรือติดอาวุธคอยทําการปกป้องคณะรัษฎรแนวความคิดนี้มาจากพื้นฐานของความไม่มั่นใจว่าจะสามารถยึดกลุ่มกองทัพได้อย่างเด็ดขาดดังนั้นจึงต้องใช้วิธีปลุกรัษฎรให้ติดอาวุธไว้ต่อสู้กับศัตรูระบอบใหม่อย่างไรก็ตามแนวคิดจัดตั้งกองอาสาสมัครและกองพลเรือ ไม่มีผลต่อการจัดตั้งจริงมีเพียงกองนักสืบเท่านั้นที่ได้รับการจัดตั้งนอกจากนั้นเพื่อความมั่นคงของรัฐบาลคณะกรรมการรัษฎรที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นได้ไม่กี่วันจึงต้องมีการเซ็นเซอร์หนังสือพิมพ์ทุกฉบับชั่วคราวโดยบรรณาธิการต้องส่งต้นฉบับให้รัฐบาลตรวจสอบก่อนตีพิมพ์เพื่อสกัดข่าวที่ไม่เป็นผลดีต่อคณะรัษฎรและเพื่อมิให้ประชาชนคิดก่อกระบฏในช่วงเวลานั้นแหล่งที่รวบรวมข่าวได้มากที่สุดคือที่โรงพิมพ์สีกรุง เพราะบรรดาประกาศต่างๆของคณะรัษฎรถูกนําไปตีพิมพ์ที่นั่นมากที่สุดและในวันที่28มิถุนายนนั้นเองหนังสือพิมพ์สีกรุงได้ตีพิมพ์บทความโฆษณาชวนเชื่อของคณะรัษฎรเขียนโดยหลวงอนุรักษ์รัฐการซึ่งปัดข่าวลือเกี่ยวกับการก่อกระบฏต่อต้านคณะรัษฎรในคอลัมน์พฤติภาพแห่งการกระทําของคณะรัษฎรโด,ดยจะกล่าวอย่างสรุปว่าข่าวลือเกี่ยวกับการก่อกระบฏของพระองค์เจ้าอาทิตย์ ตำรวจและทหารจากนกคนปรปฐมรวมทั้งข่าวลือที่ทหารฝ่ายเหนือรวบรวมกำลังมาปรบาบคณะรัษฎรนั้นไม่เป็นความจริงส่วนเรื่องที่เชื่อไปว่าจะมีการทำร้ายแก่พระราชวงศ์หรือขู่เข็นบีบคั้นต่างๆนานานั้นก็หาเป็นเรื่องจริงไม่และที่สุดคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรงรับรองด้วยลายพระราชหัตทะเลขาวว่าสิ่งใดที่คณะรัษฎรทำไปนั้นทรงเห็นชอบด้วยทุกประการจึงขอให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบและตั้งใจช่วยงานคณะรัษฎร ความสุขความเจริญจะมาถึงทุกคนโดยเร็วพลันจากประกาศคณะรัษฎรฉบับนี้เป็นหลักฐานสําคัญให้เห็นว่าคณะรัษฎรเข้าถึงและควบคุมการสื่อสารในสมัยนั้นอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นการใช้โฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาราษฎรในระบบใหม่แต่หากมองตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆเสริมแล้วคณะรัษฎรไม่มีความมั่นใจในเสถียรภาพของการปฏิวัติในครั้งนี้จึงปิดบังความจริงเกี่ยวกับการปฏิวัติ เพียงเพื่อให้ประชาชนยอมซิโรราบและกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใหม่แทนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปวงชนชาวไทยนับถือกันมาอย่างช้านาน